บุญญานิปะละโลกสุมังปฏิทิตาโหนติโหนติปานินัง บุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ในโลกหน้า ณ บัดนี้จะได้อธิบายขยายเนื้อความ แห่งกระทู้ธรรมสุภาษิตที่ได้ลิขิตไว้ณเบื้องต้น พอเป็นแนวทางแห่งการศึกษาและนำไปประพฤติปฏิบัติสำหรับผู้สนใจในทางธรรมเป็นลำดับต่อไป คำว่าบุญคือขุมทรัพย์อันเป็นคุณงามความดีที่มีอยู่ในความคิดจิตใจสันดาน ที่บุคคลแสวงหาให้มี ไว้ในสันดาน และมีอยู่ติดตัวและจะอำนวยประโยชน์ให้ความสุขอย่างมากมาย สันดานนี่แปลว่าการสืบต่อนะครับ เป็นที่ยึดถือไม่ให้ตกไปในทางที่ชั่วนะครับส่งเสริม ให้เกิดคุณงามความดีอยู่เรื่อยๆคำว่าบุญบุญนี้จึงเป็นแบบอย่างที่ดีของครอบครัว บุญเป็นที่ยึดถือนะครับไม่ให้เราไปสู่ ทางชั่วและไปสู่ภพภูมิที่ดีอีกด้วยนะครับการทำบุญทำได้หลายหลายอย่างหลายทางนะครับหนึ่งนะครับทานนำไม้ ทำบุญด้วยการให้ทานนะครับศีลละไมทำบุญด้วยการรักษาซึ่งศีลนะครับภาวนาไมทำบุญด้วยการเจริญภาวนานะครับก็มีอยู่เพียงเท่านี้นะครับก็อธิบาย นะครับ <coughs> อธิบายเพียงคร่าวๆนะครับใน กระทู้ที่ลองทำดูนะครับเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้